เตรียมพร้อมรับปี สองพันยี่สิบห้า อีก ห้า ปีข้างหน้าทักษะอะไรจะมีความจำเป็นมากที่สุดในภาวะ Double Disruption เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมกันเลยค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ต้นก็มีโอกาสได้ไปอ่าน report หนึ่งค่ะ ของ World Economic Forum ค่ะ ที่ชื่อว่า Future of Job Report นั่นเองค่ะ ซึ่งเขามีการคาดการณ์นะคะว่าอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย โลกของการทำงานจะต้องเผชิญกับภาวะที่เรียกว่า double disruption ค่ะ ซึ่ง double disruption นี้นะคะ ก็จะมาทั้งจากโควิดค่ะ แล้วก็ระบบอัตโนมัติที่จะเข้ามาแทนที่การทำงานของคนนั่นเองค่ะผลกระทบนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นกับคนทำงานอย่างแน่นอนเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ขาดทักษะที่ตลาดแรงงานต้องการเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงตกงานแล้วก็ถูกโละออกไปนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ก่อนนะคะจะได้มีการแบ่งสัดส่วนไว้ด้วยนะว่าการจ้างงานคนแล้วก็เครื่องจักรเนี่ยมันมีการใช้งานอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเขาได้มีการแบ่งสัดส่วนไว้ว่าการจ้างแรงงานคนเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่การใช้เครื่องจักรเนี่ยอยู่แค่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะแต่ว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเขาได้มีการคาดการณ์ว่าสัดส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเลย ก็คือสัดส่วนของการใช้แรงงานคนเนี่ยจะลดลงค่ะอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่สัดส่วนของการใช้เครื่องจักรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ และมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในตอนนี้นะคะ ก็ค่อนข้างขาดทักษะที่จำเป็นในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยต้นจะมาเล่าให้ฟังกันว่าทักษะที่จำเป็นในปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับคนทำงานเนี่ยมีทักษะอะไรบ้างค่ะ ทักษะแรกค่ะก็คือทักษะการคิดวิเคราะห์และทักษะด้านนวัตกรรมค่ะ สองอันนี้อยู่ในข้อแรกนะคะ โดยสองทักษะนี้เนี่ยก็คือทักษะในการริเริ่มคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ รวมไปถึงทักษะในการวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆให้มีประสิทธิภาพและก็ดีมากยิ่งขึ้นค่ะทักษะที่สองนะคะก็คือทักษะการเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าต่อไปเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ให้ไวมากยิ่งขึ้นนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยก็มีคอร์สเรียนต่างๆเนี่ยให้เราสามารถเข้าไปศึกษาและก็อัปเดตความรู้ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยทักษะการเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยจึงสำคัญมากๆใน ห้า ปีข้างหน้าค่ะ และทักษะที่สามนะคะก็คือทักษะในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนค่ะ ความจริงเนี่ยทักษะนี้เนี่ยเป็นเทรนด์ตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วเลยนะคะ แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเราจะคุยกันแค่เรื่องของทักษะในการแก้ไขปัญหาทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยเรามาคุยในเชิงของการแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ต้องบอกว่าด้วยความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างว่องไว มีอะไรใหม่ๆผุดขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะมีความซับซ้อน และก็อาจจะแก้ไขได้ยากมากขึ้น ดังนั้นทักษะนี้เนี่ยจึงมีความสำคัญในการเอาตัวรอดในยุคนี้มากๆเลยค่ะ ทักษะที่สี่ค่ะก็คือทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ เป็นทักษะที่เราจะใช้การคิดวิจารณญาณในการทำงาน หรือว่าการคิดตัดสินใจต่างๆเนี่ยมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเราจะมองหา แฟกต์ นะคะ หรือว่ามองหาข้อเท็จจริงมากยิ่งขึ้นก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าลงมือทำอะไรนั่นเองค่ะ ทักษะที่ห้านะคะก็คือทักษะความคิดสร้างสรรค์และการริเริ่มสิ่งใหม่ค่ะ อันนี้ก็คือตรงตัวเลยนะคะ ก็คือทักษะที่เราเนี่ยนำเอาความคิดสร้างสรรค์มาริเริ่มนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ หรือว่า Product ใหม่ๆให้เกิดขึ้นในโลกยุคนี้นั่นเองค่ะ ทักษะที่ หก นะคะ ก็คือทักษะความเป็นผู้นำและการมีอิทธิพลทางสังคมค่ะ ในยุคนี้นะคะเราต้องมีความเป็นผู้นำที่จะสามารถช่วยทีมเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยความมีอิทธิพลทางสังคมในที่นี้เนี่ยก็คือเราจะสามารถ empower ทีมหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้ทีมเนี่ยไปสู่ความสำเร็จไปพร้อมกับเราได้ด้วยนั่นเองค่ะ ทักษะที่ เจ็ด นะคะ ก็คือทักษะในการใช้ดูแลและจัดการเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าทักษะนี้ต้องมีความจำเป็นแน่นอนนะคะ เพราะว่าในยุคถัดๆไปเนี่ยเทคโนโลยีจะมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และทักษะที่ แปด นะคะ ก็คือทักษะในการออกแบบและเขียนโปรแกรมค่ะ แน่นอนว่าอย่างที่บอกไปทักษะนี้จำเป็นอย่างแน่นอนนะคะ อย่างเช่นการ coding หรือการเขียนโปรแกรมต่างๆเนี่ยมันเป็นทักษะที่จะต้องเริ่มเรียนรู้กันให้ไวมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ทักษะที่ เก้า นะคะ ก็คือทักษะในการปรับตัว รับมือกับปัญหาและอดทนต่อแรงกดดันค่ะ ตอนนี้เป็นยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงมีความเครียดต่างๆ เข้ามาถาโถมมากมายนะคะ ดังนั้นทักษะนี้เนี่ยจึงจำเป็นมากๆในการทำงานค่ะ เพราะเกิดเราไม่สามารถปรับตัวหรือรับมือกับปัญหาได้เนี่ยเราก็จะไม่สามารถทำงานหรือว่าจัดการปัญหาตรงหน้าได้ดี แล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนั่นเองค่ะ และทักษะสุดท้ายนะคะ ก็คือทักษะที่ สิบ ค่ะ ทักษะที่ สิบ นี้จะรวบรวมทักษะย่อยๆด้วยกัน สาม ส่วนค่ะ ก็คือทักษะในการใช้เหตุผล ทักษะในการตัดสินใจ แล้วก็ทักษะในการระดมความคิดนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าทั้งสามทักษะนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าต้องเป็นทักษะที่สำคัญในการทำงาน และก็ในการเอาตัวรอดในยุคหน้าๆนี้แน่นอนค่ะ ซึ่งโดยสรุปรวมๆแล้วนะคะ ทักษะทั้ง สิบ อันนี้เนี่ยก็มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ในการทำงาน เราลองไปแคร็กแต่ละทักษะดูก็ได้ค่ะว่าตัวเราเองเนี่ยยังขาดทักษะไหน หรือว่าทักษะไหนเนี่ยที่มีแล้วรู้สึกว่ายังต้องมีการพัฒนาหรือว่าปรับปรุงเพิ่มเติมเนี่ยก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ให้ไวยิ่งขึ้นนะคะ เวลาที่เดินไวขึ้นเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมันก็มีการเติบโตแล้วก็มีการพัฒนาไปไวมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วกลับพบกับต้นรักและ Future Trends ได้ใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ติดตามได้ทางช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ